หอม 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 หอม
ตามด้วยใบแมงลักนะคะ แมงลักเนี่ยจะชูรสขึ้นไปอีกนะคะ
อืม ยิ่งหอมยิ่งหอม
ยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ
มาดูกันครับ มาแอบดูครูตั๊กเตรียมเครื่องอยู่ในครัวนี่ นี่ครับ ให้เพื่อนๆถ่ายว่าครูตั๊กกำลังจะทำอะไร อืม เครื่องเคราแบบนี้ มีน้ำพริกแบบนี้ เตรียมครกด้วย มีวุ้นเส้น มีไก่ ต้นหอม เครื่องต้มยำ ใบแมงลัก เครื่องปรุงครับ ไม่รู้ครูตั๊กไปไหน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะพ่อลูกจะกินตามสบายนะคะ
สบาย
เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจเสื้อนะคะ
นะ
ของช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ใส่สบายนะคะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้คุณตั๊กก็ไปทำงาน เริ่มทำงานเต็มตัวเลยนะคะ ก็นึกอยากจะทานแกงไก่ใส่เส้นร้อนนะคะ หรือวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นไอภาษาอีสานเขาเรียกว่าเส้นร้อน หรือเส้นฮ้อน อ่ะแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ มาดูเครื่องปรุงนะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะก่อนอื่นก็จะมีไก่นะคะ ไก่คุณตั๊กซื้อไก่ที่เป็นสะโพกนะคะมา แล้วก็วุ้นเส้น ใบแมงลัก ต้นหอม แล้วก็มีตะไคร้กับใบมะกรูด รากผักชีนะคะ หอมแดง แล้วก็พริกแห้งจินดานะคะ แล้วก็ตะไคร้เพื่อที่จะเอาไว้โขลกนะคะ แล้วตามด้วยพริกจินดาสดด้วย มีน้ำปลาเครื่องปรุงนะน้ำปลา แล้วก็ปลาร้าเกลือนะคะ อ่ามาดูคุณตั๊กโขลกพริกแห้งกับนี่ก่อนนะคะ พริกแห้งกับตะไคร้นะคะนะคะ พริกแห้งกับตะไคร้นะคะ โขลกให้มันละเอียดก่อน การโขลกพริกของคุณตั๊กเนี่ยคุณตั๊กก็จะไม่เอาละเอียดมากเอาพอให้มัน เข้านะคะเพราะว่าเป็นแกงแบบทางอีสานแนวอีสานนะคะบุบๆให้มันแห้งๆพอนะคะ ตะไคร้นะคะ
แสดงว่าวันนี้เมนูอีสาน
ใช่แล้วใส่แล้ว
อย่าใส่ปลาร้า
ใส่หลาย
น้อยนะ
<laughs>
ใส่ให้มันหลายหลาย มันสินัว
อืม ชอบมากก็ใส่มากนะคะเผ็ดแต่เอารสชาติที่เราชอบนะคะต่อไปคุณตั๊กจะใส่พริกจินดา สดนะคะเพิ่มให้มัน
อันอันเนี้ยตัวเผ็ด
ตัวเผ็ดหน่อย
พริกแห้งก็จะหอม
พริกแห้งก็จะหอมหน่อย ผสมกันนะคะแล้วแต่ชอบนะคะไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ถ้าละเอียดมากก็จะเผ็ดมาก
มีอาหารสุขภาพด้วยไหมเนี่ย
ใช่แล้ว อ่าแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตามด้วย หอมแดง สงสัยท่าทางจะเผ็ดมาก รากผักชีเพิ่ม
กลัวกลัวเผ็ดใช่ไหมแกล้งทำให้พริกกระชอกออก
<laughs> ไม่ต้องเผ็ดมาก
แต่ใส่หอมแดงเยอะๆอะดี มัน เมนูนี้นี่ต้านโรคด้วยนะใช่ไหม
ใช่
เห็นเขาบอกว่า โรคระบาดอะไรนี่ถ้ากินประเภทนี้นะ มีพริกมีหอม แก้หวัดแก้คัดจมูกได้
ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาพอหยาบๆพอค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เครื่องแกง
เครื่องแกงนะคะ แล้วก็จะผัดเครื่องแกง แล้วก็จะพริกแกงลงไปผัดหน่อยนะคะ ผัดให้มันหอมนะคะ
ผัดเปล่าๆ
ผัดเปล่าให้มันหอมก่อนค่ะ
ไม่ใส่น้ำมัน
นะ
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ต้องใส่น้ำมันจะใส่น้ำมันก็ได้นะแต่เรา ไม่ต้องใส่น้ำมัน
เอาเอาตามสูตรบ้านครูตั๊กแล้วกันไม่รู้ว่า แนวอีสาน
แนวอีสานบ้านคุณตั๊กจะใส่น้ำมันนิดนึงจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่
อ่ะ ตกลงตกลงยังไงแซ่บก็ทำตามนั้นแล้วกัน
อ่ะเอาแซบอ่ะเอาเอาตามนี้ก็ได้
ใช้น้ำมันอะไรเห็นวันนี้ซื้อมาสองอย่าง
อืมเอาใส่น้ำมันนิดนึง
อันนี้น้ำมันถั่วเหลือง
อืม ถั่วเหลือง ให้มันหอมนะคะ
มาใส่นิดนึงให้มันให้นั่นหอม
อ่าให้มัน อ่าให้มันหอมเฉยๆอันนี้สูตรกลุ่มเพราะว่าปีจ้า สูตรกลุ่มเพราะว่าปีบ้านคู่ตัก ที่แซ่บหลาย อ่าพอ พอผัดพริกให้มันหอมเลยนะคะได้ที่แล้วคุณตักก็จะเอาไก่ลงผัดนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้มันหอม
ไก่คลุกเครื่องแกงในนี้เลย
อืมใช่
เห็นมี เคยเห็นแวบๆตอนสมัยไปบ้านคุณเขาเอาพริกนี้ไปคลุกกับไก่ก่อนเหมือนกันไหม
แล้วแต่
แล้วแต่
อืมแล้วแต่
คลุกก่อนก็เอามาผัดเหมือนกัน
อ่ามาผัดเหมือนกันแต่คุณตั๊กไม่ค่ะใช้มือนะคะขออนุญาตใช้มือจึ๊บ
อืม
ไก่นะคะ
อืม ไก่ชิ้นใหญ่จัง
ใช่ก็ เจตนาจะให้มันชิ้นใหญ่ไปเลย
กลัวมันไม่เข้าเนื้อ
ไม่ใช่ มันจะได้
เดี๋ยวนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเครื่องยืนยัน
ว่ามันหอมอร่อย
ใช่ พอไก่ลงเท่านั้นแหละ ครูตั๊กตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายครูตั๊กอะพอครูตั๊กไม่พูดผมพูดแล้ว <laughs> อะไรนะกลิ่นเข้าปาก กล้องจับ ไม่ต้องกลัวครูตั๊กไอไปเลยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
มันก็จะหอมนะคะ
การยืนยันกลิ่นนะ
คุณตั๊กจะใส่เกลือดู
พูดไม่ได้พอพูดกลิ่นเข้าคอ ที่จริงเมื่อคืนเถียงกันว่า ทำทำเป็นหมูดีหรือทำเป็นไก่ดี บอกว่าถ้ามาทำมื้อเนี้ย พวกเราหิวหมูมันต้องเคี่ยวนานกว่าไก่ใช่ไหมคุณ
ใช่
อืมก็เลยเอาไก่ที่จริงครูตั๊กอยากจะทำหมู เถียงกันอยู่
น่ะคุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะ ใบมะกรูดหน่อย ตะไคร้เดี๋ยวใส่ทีหลังอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันหอม
ตอนนี้เห็นหน้าครูตั๊กไม่ได้นะฮะกำลังน้ำหูน้ำตา นี่เป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าทำเมนูและเมนูนี้แล้วเนี่ยไม่มีอาการอย่างนี้แปลว่ามันไม่
มันไม่แซ่บ
มันไม่ถึงเครื่องถึงใจ ต้องมีเสียงกระแอมกระไอครูตั๊กตอนนี้น้ำมูกเริ่มมา
อ่าผัดนี่นะคะผัดไก่ให้มันแห้งให้มันสุกนิดนึง
อืม ให้มันเข้า
ให้มันเข้าเนื้อก่อน
เดี๋ยววันหลังจะ ยุให้ครูตั๊กทำหมก หมกหมกแบบอีสานนะ
อืม
ดีไหมคุณ
อืม
หมกแบบอีสานอีก สูตร สูตรปลาร้าปลาร้า <coughs>
อ่าพอไก่
ปลาร้าไหลๆ
สุกบ้างแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำนี่คุณตั๊กต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้ว อ๋อน้ำต้มสุกแล้ว
อื ม เร่งไฟ
นี่เห็นไหม <coughs> ก็เคี่ยวต่อไปนิดนึงค่ะ อ่ากูตักใส่เกลือไปแล้ว
ปิดปิดฝาไหมอืม
กูตักใส่เกลือไปแล้วนะคะ
ปิดฝาเคี่ยวก่อนเนาะ
อ่าเคี่ยวก่อน <coughs> แล้วก็จะปรุงนะคะ ฝาหน่อย
อืมเคี่ยวก่อนไปให้เดือดอ่อนๆใช่ไหม
อืมให้มันเดือดแล้วหน่อย <coughs> กูตักก็จะ ใส่ปลาร้าเลยนะคะปลาร้านี่ต้มสุกเรียบร้อยนะคะปลาร้าสำเร็จรูป
ปลาร้าขวดปลาร้าขวดก็
สำเร็จรูป
สะอาดไม่ต้อง
อ่า
เออ
ใส่นะคะ อ่า
อืม
สองใส่สองช้อนพอ
เอาหอมหอมเอาหอมหอม
อืมเดี๋ยวก็ลองชิมดู ก็ใส่น้ำปลาค่ะ อ่าพอแล้ว เนี่ยเครื่องปรุงมีแค่นี้นะถ้าใครชอบใส่ผงนัวหรืออะไรที่จะให้มันอร่อยก็แล้วแต่นะคะสูตรแต่สูตรของคุณตั๊กเนี่ยจะไม่ใส่นะคะ
อืม
ก็จะใส่แค่นี้นะคะ อ่า อ่า
อันนี้ก็คือเคี่ยวไก่
อ่าเคี่ยวไก่ปิดใส่นิดนึง อ่าพอเดือดเรียบร้อยเลยนะคุณตั๊กก็เราจะชิมรสหน่อยค่ะ
อืม
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
เอาเคี่ยวหน่อยแล้วกันคุณให้ไก่มันเปื่อย
อ่า อร่อยมาก ขอบอกไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว แซ่บมาก
อันนี้เหลือเคี่ยวให้มันเปื่อยหน่อยนะ
อ่ะเหลือเคี่ยวเคี่ยวไก่ต่อยนิดนึง โหรสชาติ เธอจง อร่อยแน่ รสชาติขอบอกนะคะ อ่ะคุณตั๊กก็จะใส่นี่เพิ่ม นี่ค่ะใบมะกรูด
เพิ่มความหอม
อ่ะเพิ่มความหอมหน่อยค่ะ ใบมะกรูดนะฮะ โอเคมันจะได้หอมมาก <coughs> ไก่ก็น่าจะได้ที่แล้วนะ
นิดนึง
อ่า
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
แต่อร่อยมากเลย คุณลองชิมดูดิ อืม ปลาร้านี่อร่อยนะ นะ นะ อร่อยไหม
เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกนิดนึงก็ได้มันจะพอน้ำงวดแล้วมันก็จะเข้มข้นขึ้นอีก
เออ อ่าใช่จะใส่เนี่ยผัก
ตักก็เพิ่มปลาร้าไปนิดนึงครับ
อ่า ปลาร้าไม่แช่ตู้เย็น คุณตั๊กก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ
เส้นหรือ
เส้นฮ้อนบ้านเฮา
เส้นร้อน
เส้น เส้นร้อนบ้านเฮาค่ะใส่วุ้นเส้น ตั้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย
เนี่ยเหรอพอใส่วุ้นเส้น
เปล่าเปล่าไอ้ที่นั้นค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ตอนเคี่ยวไก่อะเหรอ
เมื่อกี้ตอนเคี่ยวไก่อ่าเนี่ยวุ้นเส้นนะคะ
แต่วุ้นเส้นนี่ก็ใช้ได้เลย
วุ้นเส้นใช้ได้เลย
อันนี้เราใช้วุ้นเส้นอะไรวุ้นสดหรือว่าวุ้นแห้งมา
วุ้นแห้งค่ะวุ้นเส้นค่ะ
แล้วมาแช่น้ำ
มาแช่น้ำแช่น้ำประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที อ่า อืม อ่า ต่อด้วย
อืมเพิ่มความหอมนี่แหละเดี๋ยวใส่
ต้นหอม ต้นหอมนี่แหละมันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละต้นหอม
มันจะหวานมันจะหอมเพราะตรงนี้แหละ
อืม
อืมหอม หอมหอมหอม
อ่าตามด้วยแมงลักนะคะแมงลักเนี่ยจะชูรสขึ้นไปอีกนะคะ
อืม ยิ่งหอมยิ่งหอม
ยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ
อ๋อ
ปิดไฟเลย
แซ่บแน่แซ่บแน่นี่กินร้อนๆเลยเนาะ
อืม
กินร้อนๆกินอย่างนี้เลย อ่า
ปิดไฟเลยค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือทำกินใหม่ๆอร่อย
ทำกินใหม่ๆค่ะ ปิดไฟเลยค่ะโอเคเลย
อื ม
อ่าคุณตั๊กก็จะชิมรสนะคะเพราะคุณตั๊กชิมรสมันปรุงพอดีแล้ว อืม
อืม เป็นจังไดเป็นจังได
อืมแซ่บหลาย
ไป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 
แซ่บมากเลย อ่า
หิวแล้วหิวแล้ว
ตักใส่จานใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วย
เสิร์ฟตักเสิร์ฟ
ตักเสิร์ฟแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองชวนพี่โดมากินนะฮะพี่โดไม่เคยทานแต่จะฝึก
อืมอร่อยมากค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้กินปอเปี๊ยะทอดไป ท่อนใหญ่ๆไปห้าท่อนแล้วปอเปี๊ยะทอดพี่โดโด
อร่อยมากค่ะ
เผื่อเขาจะไม่เผื่อเขาจะไม่ไม่ชอบ
ขอบอก แกง เส้น ฮ้อนใส่ไก่ สูตรอีสานบ้านเฮากลุ่มเพราะว่าปีจ้า
อืม
แซ่บหลาย โอ้ยคิดฮอดแม่ด้วยนะ มากหลาย
โอ้พอแล้ว ตักอีกถ้วยหนึ่งเป็นถ้วยเล็กๆเผื่อโดโด้ชิม
นี่ อ่ะถ่ายไหม
อืม ครับ เอามาขึ้นโต๊ะอาหารของเราเรียบร้อย อ่าพี่โดนั่งลง
นั่งลง
พี่โด พี่โดกินข้าวอิ่มยัง
แล้ว
เอาอิ่มแล้ว เดี๋ยวชิมดูนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ แกงอะไร แกงอะไร
แกงไก่
ใส่ ใส่อะไร
วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้น อืม ท่าทางจะกินนะ
พี่ด้วย
ท่าทางอาจจะชิมนะพี่โดโด
มันกินได้เรากินได้
ไม่ใช่เขียวหวานไก่ลูก แกงไก่ใส่วุ้นเส้นชิมสิ
อ่าแกงไก่อีสานลูก
อืมอืมอืมแกง แกงอีอะไร แกงไก่แบบอีสาน ช้าๆมันร้อนมันร้อน กินช้าๆนะมันร้อน อ่ะชิมเลย เป่าก่อนนะ เป่าก่อนมันร้อน พี่โดเคยกินไหม เคย ไม่เคย ไม่เคยเลย
ครับ
อ่ะชิมเลย เป่าก่อนนะ สดน้ำแกงสิ
ลองชิมดู กินเลยลูกลองดูดิมันลองให้
เดี๋ยวโดรอรอเห็นว่าร้อน
ลองชิมอ่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับหอมมาก นี่คุณใส่ผักชีลาวด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เมื่อกี้ไม่มี มีอะไร ต้นหอมกับใบแมงลัก
ต้นหอมกับกับใบแมงลักแค่นั้นน่ะ
ถ้าใส่ผักชีลาวจะได้ไหม
ได้แล้วแต่ชอบแต่ก็จะเป็นแกงอ่อม
อืม อ๋อ แกงนี่เขาไม่ใส่ใช่ไหม
อ่า
นี่ฮะ นี่นี่เส้นเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวตักแบ่งกันกิน เอาเส้นมาลองก่อนนะ เอาเอาไก่มาด้วยอืมเอาไก่มาด้วยโอ้ เอาน้ำมา เอาน้ำมาราดลงไป นี่เวลาที่บ้านเธอก็มีข้าวเหนียวก็ปั้นกินไปด้วยอะไรด้วยได้เลยใช่ไหม
ที่บ้านยังกับข้าวสวย
อืม แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเขากินกับข้าวเหนียวก็กินก็กินได้เนาะ
ก็จิ้มเลย
จิ้มจิ้ม อืม หอม น้ำลาย
พี่โจอร่อยนะน่ะ
น้ำลาย ผมน้ำลายเต็มปากเลยเนี่ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จะชอบอาหารแบบนี้นะฮะ อืม ดูดูพี่โดโดดูพี่โดโดคุณดูดิ พี่โดโดอ่ะถ่ายพี่โดโดกินก่อนพี่โดโดกินเป็นนะน่ะ
อ่า
โดกินเป็นไหมเผ็ดไหมแต่หน้าแดงหน่อยนะ
อร่อยไหม
แดง
อืมเผ็ดไหมอืม
อืม
นี่ครับ อือหือ
เป็นไง
อร่อยสุดยอด
ทำขายได้ไหม สุดยอดเลย
ผมว่าต้องทำขายแล้วทำกินนี่แหละ พอทำแล้วเราจะกินเองหมดเราไม่ยอมขายแล้วเพราะมันอร่อย แล้วกินสบายใจนะมันแบบ
สะอาดแล้วทำ
สุขภาพด้วยเนาะ มารักษาสุขภาพแล้วก็ได้ได้ อะไรหอมแดง กลิ่นหอมแดง
ใบแมง ใบแมงลัก
ได้ใบแมงลักอะไรพวกนี้มันแก้โรคไล่หวัดไล่อะไรได้ อื้อหือ อืม เติมไก่ ไก่เปื่อยกำลังดีครับนุ่ม ไก่เปื่อยนุ่มมากอืม น้ำแกงนี่หอมหอมปลาร้ามาก หอมปลาร้าแบบ หอมปลาร้าโซะโซะ หอม ขอซดน้ำแกงให้ เต็มที่สักทีนะอืม
ก็เสร็จ
กินร้อนๆนี่อร่อยมากครับ อ่ะ พี่โด
พี่โดกินใหญ่เลย แสดงว่าอร่อยใช่ไหมพี่โด
ยังมียังมีอีกใช่ไหมคุณ
มีนะครับ อืม
แต่โดโด้หน้าแดงละเผ็ดแต่กินเผ็ดได้แล้วโตแล้ว
อืม
คุณตั๊ก อืม
คือไม่ทานอาหารเย็น <laughs> ไม่ทานข้าวเย็น
คือคือตอนเย็นเราไม่ไม่อยากทานข้าวกันฮะไม่เน้นข้าวกัน
ค่ะไม่เน้นข้าว
แต่ก็จะให้พี่โดนิดหน่อยวันนี้พี่โดกิน อะไรนะ ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะทอดไปหาพี่แตนมาฮะวันนี้ ไปดูร้านพี่แตนเขาทำอุตสาหกรรม อะไรนะอุตสาหกรรมทำขนมเข่งขนมเทียนนะ
อืม
ออเดอร์เข้ามาเป็นหมื่นเป็นไงคุณ เป็นไง
มันแซ่บมาก
มันแซ่บมาก
อืมมันอร่อย
บอได้ใส่ชูรสสักนิด
อืมบริใจเลย
ตัดน้ำตาลนิดเดียว พี่โด อร่อยไหม
ของชอบเนี่ย
อืม
คิดฮอดใคร
น่ารัก
คิดว่าคุณคุณอะไร
คุณยาย
ได้
คิดถึงคุณยายคิดฮอดหลาย ยายชอบ
เออ
ครับ นี่ดูในจานผม อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยอ่ะคุณตั๊กปิดคลิปให้เพื่อนๆหน่อยว่าเป็นยังไงเชิญชวนเป็นภาษาอีสานสิอยากฟังภาษาอีสานวันนี้เข้าบรรยากาศ กินอาหารแนวอีสานอ่ะว้าวโลด
สำหรับ <coughs> แกงไก่ใส่เส้นฮ้อนบ้านเฮาเส้นร้อนบ้านเฮานะของกลุ่มภาวะปีอุดรธานี ครูตักก็สิฝาก ไอ้ หมู่แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ลองไปเฮ็ด ลองเบิงไปเฮ็ดทำทานน่ะไปเฮ็ดกินลองเบิงแล้วก็ว่ามันแซ่บหลาย แซ่บแซ่บแล้วก็ไอ้ มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ บ่ต้องใส่แบบผงชูรสผงนัวอะไรไม่ต้องมีเลยบ้านครูตั๊กก็จะปลอดจากสารพวกนี้นะคะแต่ครูตั๊กก็ จะ ทานเผื่อ เอฟ ซี แล้วก็ให้ เอฟ ซี ไปลองทำทานดูเอาสูตรครูตั๊กไปทำนะมันอร่อยจริงๆมันแซ่บหลายหลาย
มันแน่
แล้วก็อืมมันแซ่บด้วยด้วย
เนาะพูดสิแซ่บอะไร
แบบว่า
แซ่บร้าย
อืม แล้วก็ครูตั๊กก็ถ้าชอบครูตั๊กเด้อก็ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วครูตั๊กก็สิ
จะได้ได้ ดวงตา
ไอ้
เห็ด
ไอ
เห็ดอาหารอีสาน
พยายาม เฮ็ดอาหารอีสานบ้างอาหารภาคกลางบ้างบางที่ก็สิแถมด้วยภาคใต้ก็ได้นะคะก็แล้วก็ครูตั๊กก็สิทานเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะทุกท่านนะคะว่า มันแซ่บหลาย จากซิเอาจังไหนเนาะมันก็แซ่บมันบอกว่าถูก <laughs> ค่ะครูตั๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้า รักชอบครัวครูตั๊กจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามครัวครูตั๊กนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดโด้ครับหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงสวัสดีครับคุณตั๊ก บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ
พี่โดเก่งมากเลย